かないわ、いやいや、ポンポンとしてしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในช่องกาเกื้อนทีวีนะครับผม ซึ่งเราก็มาอยู่ในเกม Elite Strike เช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการกระโดดผ่านทางแดงในโหมดมัมมี่ของด่านวิหารฟาโรห์นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมขออนุญาตท่านผู้ชมโปรโมทเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็คือแคนของผม ZZZ 3 ตัวรับสมาชิกเพิ่มเติมนะครับผม ซึ่งแคนเรามีมากกว่า 70 คนนั่นเองนะครับ ซึ่งแคนเราจะผัดกันออนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วไม่เหงาแน่นอนนั่นเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมได้สร้างกลุ่มเกม Elite Strike Thailand พูดคุยแล้วนะครับผมของ Facebook ท่านผู้ชมสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาโพสต์เพื่อพูดคุยหรือหาข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ผมขอฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ช่วยมากดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ของหน้าตัวละครโปรไฟล์ของผมนะครับ เพื่อผมจะได้เอากรอบรูปนะครับผม แล้วก็คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ หรือท่านผู้ชมที่ไม่ใช่มือใหม่ก็สามารถดูได้นั่นเองนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย เจ้าถังแดงนะครับ มันจะอยู่ในโหมดของโหมดมัมมี่นะครับ โอเค แล้วก็ของด่านวิหารฟาโรห์นั่นเองนะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลยโอเคมาแล้วครับท่านผู้ชม พอดีเน็ตผมช้ารอสักครู่นะครับ ใจเย็นๆ โอเคนะครับ อ๋อหลงครับ ซึ่งเจ้าถังแดงนะครับ จะอยู่ตรงใต้ถุนของวิหารฟาโรห์นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตท่านผู้ชมเรียกว่าวงเวียนวิหารฟาโรห์แล้วกันนะครับ เพราะมันเวลาเดินขึ้นนะครับ หรือเดินลงมันจะเป็นวงเวียนขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าถังแดงนั่นเองครับ จะอยู่ตรงที่ผมอยู่ชื่อสีเขียวสีเขียวตรงที่ผมอยู่ในแผนที่นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการ เข้าไปนั่นเองก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับ มาเอาเป้าตรงคลิกที่ตรงกลางเลยนะครับ มาอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมให้มาอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาอยู่ตรงติดๆกับตรงนี้ก็ได้นะครับและให้แบบให้ตัวมันพอดีกับตรงนี้ นะครับผม แล้วก็สเต็ปมีอยู่3อย่างนั่นเองก็คือ กระโดด เดี๋ยวก่อนนะครับเดินก่อนนะครับเดินกดเดินค้างไว้แล้วก็กดกระโดดแล้วก็กดนั่งนะครับผม โอเคนะกดเดินค้างไว้ แล้วก็กดกระโดด แล้วก็กดนั่งครับผม นี่แหละครับมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม วิธีการออกก็คือ กดเดินแช่ไว้ กดกระโดดแล้วก็กดนั่งครับ นั่นเองนะครับ วิธีง่ายๆนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาใหม่นะครับ กดอยู่ใกล้ๆนี้กดเดินแช่ไว้กด กระโดดแล้วก็กดนั่งครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับง่ายๆนะครับผม โอเค ซึ่งพอเข้าท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถแอบๆหน่อยก็ดีนะครับเข้ามาได้ง่ายๆซึ่งผมจะมาสอนวิธีการแอบอยู่ในถังนี้โดยจนจบเกมนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้แต้มเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับผมจะสอนวิธีการเอาตัวรอดในห้องนี้นะครับผมแล้วก็ผมขออนุญาตพูดเสริมเล็กน้อยนะครับ ที่ผมทำนี้ไม่ใช่บั๊กนะครับผมไม่โดนแบนแน่นอนนะครับ ซึ่งทางทีมงานได้แจ้งมาแล้วครับตรงนี้ท่านผู้ชม นะครับสามารถกระโดดมาได้นะครับผมไม่ใช่บั๊กใดๆนะครับ ซึ่งทางทีมงานได้ทำให้กระโดดเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นมัมมี่หรือฟาโรห์ หรือจะเป็น ฮีโร่ก็กระโดดเข้ามาได้นะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบาย